วันออทิสติกโลก ถูกจัดตั้งขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช สองพันแปด โดยองค์การสหประชาชาติที่มีจุดประสงค์จะรณรงค์ให้ผู้ป่วยออทิสติกมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีสิทธิเท่าเทียมกับคนอื่นๆ และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข โดยจากการประชุมร่วมกันของหลายๆฝ่าย ก็มีการลงมติให้วันที่ สอง เมษายนของทุกปี เป็นวันตระหนักรู้โรคออทิสติก โดยโรคออทิสติกนั้นเป็นโรคที่เกิดจากพัฒนาการที่ผิดปกติของสมอง โดยมีสาเหตุมาจากปัจจัยทางพันธุกรรมเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งไม่ได้เกิดจากการเลี้ยงดูแต่อย่างใด ทั้งนี้เนื่องจากมีภาวะพัฒนาการที่ผิดปกติของสมอง ทำให้ผู้ป่วยออทิสติกนั้นเกิดความบกพร่องด้านการพูด ด้านการสื่อสาร และด้านปฏิสัมพันธ์ทางสังคม รวมไปถึงมีพฤติกรรมและความสนใจที่แคบ จำกัด เป็นแบบแผนซ้ำๆ มีความสนใจในเรื่องเดิมๆ และเปลี่ยนความสนใจได้ยาก อย่างไรก็ตาม ออทิสติกนั้นก็เป็นเพียงภาวะหนึ่งที่ทำให้คนเรามีความแตกต่างกัน ดังนั้นหากพวกเราทุกคนมีความตระหนักถึงกลุ่มผู้คนหรือกลุ่มเด็กที่มีอาการเหล่านี้ ยอมรับ เข้าใจและให้โอกาส ก็จะช่วยให้พวกเขาได้มีโอกาสที่จะได้รับการศึกษา ได้ประกอบอาชีพ และสามารถใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับคนทั่วไปในสังคม